ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศกาลงานประกวด <laughs> โอ้ย อันนี้ก็หัวดีโพดบ่ผ่าน หัวบ่มีผมก็เสือมีหวี หัวล้านเอ้ยบ่ผ่าน ไป
เรียกผมมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวฟ้องให้หมดเลยอ่ะ
หัวหอนบ่พ่อ หัวหมออีกต่างหากบ่ผ่าน ไป
สวย
เห็นสาวสน้อยบ่ได้แท้เนาะเท่าหัวงูบ่ผ่าน
เอาบ่ผ่านบ่
หัวดังโพดดังบ่มีเหตุผลผ่านเด้อบ่ผ่านไป โอ้ หัวใหญ่ สมบูรณ์ ผ่าน
หัวดกหัวใหญ่หัวดกหัวใหญ่หัวดกหัวใหญ่ใส่เพชรดำ เสือป๋าหรรมโลด